ถือว่าเป็นที่สุดของประเทศไทย พุทธคุณครอบจักรวาล การเรียนตำรับตำราสายวัดสะพานสูงคาถาค่อนข้างยาว แล้วก็ต้องใช้ความอุตสาหะวิริยะศึกษาเล่าเรียนต้องให้สัจจะสัญญาว่าจะไม่นำตำราไปขายเด็ดขาดจนกว่าตัวเองจะทำจำแล้วเรียนได้
อุบัติเหตุมาหลายครั้งนะชนต้นไม้เต็มๆเลยพี่ไม่เคยนอนโรงพยาบาลเลยเรามีศรัทธาถึงเราจะไม่ได้คล้องท่านอยู่เรามีอยู่ในใจนะพี่เราก็แคล้วคลาดปลอดภัย
เราใช้เหรียญและเราอธิษฐานเนี่ยก็จะมีเงินเข้ามาไม่ได้มากมายแต่ว่ามันทำให้เราไม่ติดขัดครับ
เรื่องเด็ดตำนานมูผมมาอยู่ที่นี่ครับ วัดทับชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์มาตามรอยพุทธคม ยันโสรสโดยหลวงพ่อชูเตชะธโม
ซึ่งในวาระนี้สถานีความเชื่อได้กราบนมัสการหลวงพ่อชู ซึ่งท่านได้เมตตาถ่ายทอดเรื่องราว ประวัติความเป็นมาของวัดทับชุมพล และเส้นทางสู่เพศบรรพชิตของหลวงพ่อให้ฟังกันด้วยครับ
วัดทับชุมพลนี่มันเป็นวัดที่พักทัพของพายชุมพลปี สองพันสี่ร้อยสิบ หรือ สิบสาม ประมาณ สองร้อย กว่าปีที่แวะไปตีเมืองเชียงใหม่ได้มาพักทัพสถานที่แห่งนี้เลยก็ตั้งชื่อว่าให้เป็นเกียรติประวัติแก่ทัพพายชุมพลที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครสวรรค์สถานที่ตรงนี้ช้างม้าวัวควายตลอดจนถึงข้าราชบริพารที่เกี่ยวข้องแม่ทัพนายกองทั้งหลายแล้วก็ยกทัพต่อไปก็ไปที่พิษณุโลกชื่อวัดพายชุมพลเหมือนกันจึงเป็นที่มาที่ไปว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่พักทัพนักรบโบราณรุ่นเก่าฉันเคยมาบวชเป็นสามเณรหน้าไฟเจ็ดวันบวชให้คุณตาคุณยายตาจันยายจางสมัยนั้นหลังจากศึกหาลาเพศไปแล้วก็ฉันก็ไม่ได้กลับมาอีกจนกระทั่งว่าบวชเป็นพระวัดบ้านมะเกลือจบนักธรรมเอกที่ท่าสายโทรเลขแม่สอดหันกลับมาสนใจเรื่องการปฏิบัติในเรื่องของบำเพ็ญภาวนาอยู่ตามป่าตามเขามั่งเป็นไปตามกาลเวลาก็เลยกลับมาอยู่บ้านเกิดของตัวเองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็อยู่มาเรื่อยจนกระทั่งปัจจุบันนี้มาบวชอายุ ยี่สิบ ตอนนี้ก็ หกสิบห้า ก็น่าจะ สี่สิบห้า ปีแล้วในเพศของบรรพชิต
หลวงพ่อชูเตชะธโม เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความรู้ศาสตร์วิชาอาคมหลายแขนง โดยเฉพาะศัพพวิชาป้องกันคุ้มภัย นับว่าเป็นศาสตร์วิชาที่ท่านมีความชำนาญมาก ท่านศึกษาวิชาอาคมจากสายพระคณาจารย์และคฤหัสถ์จอมขมังเวทมาหลายสำนักมากถึง สิบสอง สายด้วยกัน เช่นสายหลวงพ่อทองวัดราชโยธา สายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า สายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโอ สายสายเวทพุทธคมตักกศิลาเขาอ้อเมืองพัทลุง นอกจากนั้นยังศึกษาวิชาเทพนิมิตมีครูเทพครูพรหมครูยมครูยักษ์ครูฤาษี
สำหรับใครที่ปรารถนาจะเรียนพุทธาคมต้องศึกษาเล่าเรียนภาษาขอมให้แตกฉานต้องให้สัจจะสัญญาว่าจะไม่นำตำราไปขายเด็ดขาดไม่เผยแผ่จนกว่าตัวเองจะทำทำจำแล้วเรียนได้ถ้าอย่างนั้นไม่บังเกิดผลกลายเป็นโมฆะบุรุษศูนย์เปล่า
และหนึ่งในสรรพวิชามงคลของหลวงพ่อชู นั่นก็คือตำรับวิชายันโสรส
ตำรายันสรสเนี่ยต้นกำเนิดมีอยู่ที่ปรานบุรีวัดวังยาวอำเภอปรานบุรีอาจารย์ชารีเป็นเจ้าวาดวัดวังยาวจนกระทั่งท่านมรณภาพมาสองสามปีแล้วท่านศึกษามาจากคุณพ่อฉันในฐานะเป็นพระไม่ได้เป็นเครือญาติอะไร เรียกท่านว่าคุณปู่ทันรุจิเลศซึ่งเป็นเจ้าของตำรับตำราปู่ทันได้มาจากไหนได้มาจากปู่คอนรุจิเลศปู่เอมรุจิเลศซึ่งเป็นศิษย์สายของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงโดยตรงเป็นมรดกตกทอดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้มีผู้สืบผู้เรียนหลายสายเข้าไปศึกษาเล่าเรียนที่วัดบางยาวแต่ปัจจุบันท่านสิ้นแล้วแต่ตำรายังอยู่ท่านก็เรียนมาจากที่นั่นการเรียนตำรับตำราสายวัดสะพานสูงคาถาค่อนข้างยาวแล้วก็ต้องใช้ความอุตสาหะวิริยะศึกษาเล่าเรียน เป็นปีอย่างน้อยๆต้องท่องรัตนมาราห้าสิบหกห้องยันจตุโรตีนิสิงเหและก็โสรสเมื่อท่องเหล่านี้ได้แล้วและต้องท่องมหาทมื่นอีกสองหน้ากระดาษท่องจำย้ำคิดย้ำทำอยู่อย่างนั้นจนกว่าชำนาญชำนาญหมายว่าเช่นลงอักขระตัวหนึ่งว่าอีก็ต้องว่าคาถาเต็มว่าอิโถสปจุตยาโนจันโตตวะกยังอิตาตมังอนุปโตอิติมันตังนมามิหังอิกาโรโหติตมโวจงมาบังเกิดเป็นอิชินนะวจนะยุตตังเอหิ ด้วยศัพท์พระจริยเจ้าเป็นหมายชื่ออิศัพท์ค่อนข้างยาวตัวเดียวและห้าสิบหกตัวโยมลองคิดดูดิมันยาวขนาดไหนต้องฝึกฝนต้องเอาจริงเอาจังถ้าไม่เอาจริงเอาจังไปไม่ได้เรียนได้ครึ่งหนึ่งหมดวาสนาเลิกลารัตนมาลาห้าสิบหกห้องหนึ่งต้องเป๊ะโสรสต้องเป๊ะตีนิสิงเหต้องเป๊ะจตุโรต้องเป๊ะไม่งั้นหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามหรือว่าฉายาก็เรียกว่าหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจะหายเข้าไปในป่าสิบเอ็ดปีท่านก็ไปฝึกฝนเรื่องสมาธิจิตแล้วก็ยันโสรสอยู่ในป่าในถ้ำไม่รู้อยู่ที่ไหนแต่รู้ว่ากลับมาที่วัดมกทายกจำไม่ได้เข้ามาพระเนรจำไม่ได้ทิ้งวัดไปนานสิบเอ็ดปีเต็มครั้งที่สองไปอีกสิบสามปี
ยันโสรสจัดเป็นยันชั้นสูงโสรสแปลว่าสิบหกชั้นฟ้ามีความหมายถึงภูมิชั้นอรูปภูมิอันเป็นถิ่นที่อยู่ของพระพรหมทั้งสิบหกชั้นและหมายถึงพระพุทธคุณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิบหกประการพระมหายันนี้ปรากฏหลักฐานในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงตั้งศาลหลักเมืองโปรดเกล้าให้อัญเชิญยันมหาโสรสมงคลประดิษฐานไว้ที่สวนยอดเพื่อนำความเจริญรุ่งเรืองและมหามงคลณเสาหลักเมืองพระยันนี้แม้แต่สมเด็จพระสังฆราชแพรผู้เจนจบในพยัญร้อยแปดทรงพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นยันอันวิเศษสุดกว่ายันทั้งปวงพระองค์ได้นำไปประทับในพระอุโบสถของวัดสุทัศน์เทวรารามและเขียนสอดใส่ไว้ใต้หมอนหนุนศีรษะตลอดเวลาจนกระทั่งท่านมรณภาพไปลูกศิษย์จึงได้พบแผ่นมหายันโสรสมงคลวางไว้ใต้หมอนของท่านรวมถึงหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงก็ได้อัญเชิญไปดัดสร้างเป็นตะกรุดโสรสอันลือลั่น
ถือว่าเป็นที่สุดของประเทศไทยพุทธคุณครอบจักรวาลเขาบอกว่ากันฟ้ากันฝนกันอุบาทเสนียดจังไรครอบคลุมร้อยแปดประการบางรายเมื่อเช่าบูชาไปแล้วปั๊บเอาไปวางไว้บนขื่อก็มีกันฟ้ากันฝนส่วนมากเราจะไปรื้อบ้านเก่าๆบ้านทรงไทยจะเจอ
การศึกษาพุทธคมยันโสรสของหลวงพ่อชูยังเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญต่อการดำรงอยู่ในเพศบรรพชิตของหลวงพ่อ
มันต้องฝึกฝนเล่าเรียนอย่างจริงจังประสบการณ์ทางจิตและประกอบประสบการณ์ทางดำเนินชีวิตมันเปลี่ยนไปเราคิดจะสึกแต่เมื่อเริ่มเขียนยันอักขระพระเวทพระมนต์พระคาถาของสายวัฒนปานสูงปั๊บความคิดมันเปลี่ยนฝากไว้ในพระศาสนาสักชาติตั้งใจศึกษาสัพพวิชาเหล่านี้ เอาไว้เป็นมรดกแก่ลูกแก่หลานทุกวันนี้ฉันภาคภูมิใจว่าได้ใช้ตำรับตำราของท่านแล้วที่เรียนเรียนมาเริ่มใช้แล้วเริ่มมีอายุยิ่งมากยิ่งดีของเก่าๆที่เราเก็บศึกษาไว้หรือเก็บสะสมไว้จะเริ่มเปิดออกทีละเล็กทีละน้อย
จึงกล่าวได้ว่าหากผู้ใดครอบครองยันโสรสเจริญศีลทานภาวนาจะบังเกิดสัพพมงคลแก่ชีวิต
เมื่อบูชาไปแล้วเอาไปตั้งหน้าหิ้งก็ได้ไว้สวดมนต์เจริญภาวนาไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจติดตัวไปก็ได้เป็นยันศักดิ์สิทธิ์อีกตำราหนึ่งใช้สำหรับแขวนคอเสริมดวงกันภัยพิบัติทั้งมวลทั้งปวงถือว่าได้เต็มสูตร
ตามที่หลวงพ่อสอนสั่งก็คือให้ทำบุญทุกวันทำบุญใส่บาตรพระวันละรูปเราประสบกับตัวเองไงมันมีอะไรดีๆเข้ามามันก็เริ่มมีจากงานที่เราน้อยลงงานเราก็เริ่มที่ว่าจะมีเข้ามามากขึ้นโชคลาภอะไรมันเข้ามามากขึ้นจากบางทีคนที่ยืมเคยยืมเงินเราไปหายหน้าหายตาไปอยู่ดีเขาก็มาใช้หนี้เรา
เราคิดเรานับถือครูบาอาจารย์นะเราเอาครูเป็นที่ตั้งครูบาอาจารย์แล้วก็สอนให้ทำในสิ่งที่ดีเราก็เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์มาตลอดอุบัติเหตุมาหลายครั้งนะชนต้นไม้เต็มๆเลยพี่รถกระบะก็ตีลังกาลงไปก็ผมก็ไม่เป็นไรก็แค่ตาเขียวข้างนึงน่าจะกระแทกพวงมาลัยแล้วผมก็เคยขับรถเก๋งแหกโค้งปีนราวเหล็กความตีลังกาสามสี่ตลบไม่เคยนอนโรงพยาบาลเลยศรัทธาในตัวท่านเออเชื่อในตัวท่านว่าเชื่อมั่นว่ามันมีอยู่จริงถ้าเราเชื่อเรามีศรัทธาถึงเราจะไม่ได้คล้องท่านอยู่เรามีอยู่ในใจนะพี่เราก็แคล้วคลาดปลอดภัย
ท่านมีสรรพวิชาเยอะครับโดยส่วนตัวก็คิดว่าเป็นเรื่องของเงินทองมากกว่าครับคือไม่ได้ไหลมาเทมาแต่ว่าเวลาที่เราใช้เหรียญและเราอธิษฐานเนี่ยก็จะมีเงินเข้ามาไม่ได้มากมายแต่ว่ามันทำให้เราไม่ติดขัดครับบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องทางใจแต่ผมมองว่าถ้าไม่ดีจริงในสมัยโบราณคงไม่มีเกี่ยวกับคาถาอาคมหรือว่าการทำให้ชีวิตของเราพลิกขึ้นหรือดีขึ้นแต่ผมว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องไม่เกินกรรมตัวเองครับเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศนะครับถ้ามีโอกาสหรือแวะผ่านมาจังหวัดนครสวรรค์เชิญชวนแวะมากราบหลวงพ่อชูวัดทับชุมพลไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ขอญาติโยมที่ศรัทธาสายของวัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงปฐมนามจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบธรรมถ้าไม่ทำให้คนอื่นลำบากขอบุญกุศลเหล่านั้นจงสำเร็จโดยฉับพลันทันที ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้าจงเป็นผู้ มีบุญในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อด้วยเทอญ